สำหรับใครนะครับที่อยากได้แบบนี้นะครับผมนะอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมนะ ใครที่อยากได้ skin แบบนี้นะครับผมเป็น2 skin ฟรีๆเลยนะครับอันนี้ก็คือโค้ดวันนี้นะครับผมนะ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมนะพร้อมแล้วเราเข้าไปดูคลิปกันเลยนะครับผมนะโอเคไปเลย
เอานะครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bankman นะทุกคนวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะก็แบบมีธุระนิดหน่อยนะครับผมนะก็วันนี้นะเป็นโค้ด skin นะครับ2โค้ดนะครับผมนะก็ เป็นโค้ด skin นะถ้าใครใส่แล้วก็ไม่ได้นะครับผมนะถ้าใครยังไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนะรับรองได้แน่นอนนะก่อนอื่นเลยกดไลค์ให้พี่ด้วยนะเป็นกำลังใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะขอบคุณสำหรับ 2,000 sub นะครับผมนะก็ โอเคนะครับผมเราเข้าเรื่องไปดูกันเลยนะทุกคนนะโค้ดแรกนะครับผมนะเราไปที่แลกไอเทมโค้ดนะครับ โค้ดวันนี้มีมา2โค้ดนะทุกคน คือผมต้องบอกก่อนนะว่า2โค้ดเนี่ยมันเป็น skin เดียวกันทั้ง4อันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องได้2 skin นะครับเพราะ2ใน4นะทุกคน เรามาเริ่มกันที่โค้ดแรกนะครับผมนะใส่ตามผมได้เลยนะเป็น BFQE นะครับ BFQE นะครับผมอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน BFQE นะครับผมนะแล้วก็ ZBZ6N นะครับผม ZBZ แล้วก็ 6N นะครับแล้วก็ BMJJD นะครับผมนะ BMJJD นะครับผมนะกดยืนยันไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ มันได้แน่นอนนะทุกคน กดยืนยันไปนะครับนี่นะครับผมนะแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมแล้วก็ อีกโค้ดหนึ่งนะครับผมนะ เป็นโค้ด skin เหมือนกันเลยนะครับผมนะแล้วก็เป็นโค้ดต่อมาแล้วก็ BFQ นะครับ BFQF นะ BF นะครับแล้วก็ QF แล้วก็ ZBZNHD นะครับ ZBZ นะครับ NHD นะครับ แล้วก็ K9GC นะครับผมนะ K9GC นะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะ นี่นะครับอ้าวโค้ดไม่ถูกต้องแป๊บนึงนะทุกคนผมขอตรวจสอบโค้ดก่อนนะครับเพื่อผิดดูผมดูผิดนะแป๊บนึงนะ B F Q F Z นะครับโอ้ผมใส่เป็น S S S B S เฉยเลยทุกคน ขออภัยด้วยนะครับผมนะอาจจะแบบมือโดนนะ พอดีแบบรีบทำคลิปเกินไง Z B Z นะครับอ่ะลองดูถูกนะ นี่นะครับผมนะแลกโค้ดสำเร็จนะครับผมนะก็ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ งั้นเดี๋ยวผมแถมให้อีกโค้ดหนึ่งเลยแล้วกัน เป็นโค้ด ก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับว่าเป็นโค้ดอะไรนะ เป็นใส่ตามผมได้เลยนะ BF นะครับ PKZBZ นะครับผมนะ PKZBZ นะครับ แล้วก็ J8C63 นะครับ J8C แล้วก็ 63 นะครับผมนะ แล้วก็ JU นะ ทุกคนJU กดยืนยันไปเลยนะทุกคน โค้ดนี้ผมแลกไปแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่แลกก็ เอาไปแลกกันได้นะครับผมนะ เราไปดูโค้ด skin กันดีกว่านะ นี่คือแบบว่าเป็นหลักนะ เข้าไปที่จดหมายนะครับผมนะ ที่ระบบนี่นะครับผมนะ นี่นะ เป็นเหรียญ skin นะ สามารถ รับ แลกเลือกและอะไรสักอย่างแหละเลือกได้นะ นี่นะทุกคน ก็เป็น 5 skin นี่หว่า 5 skin นะ ส่วนผมยังไม่มีอันนี้ ผมจะเอา skin ที่ผมยังไม่มีนะ เราสามารถได้2 skin นะทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นไม่ใช่โค้ดอะน่าจะเดียวกันแหละ นี่นะครับผมนะ เป็น skin เก่าเหมือนเดิมนะ เรา ก็คือเหมือนเราได้ skin เพิ่ม2 skin นะทุกคน ผมขอเอาเป็น คลิกซี่แล้วกันนะทุกคน นี่นะครับผมนะ ได้2 skin มาฟรีๆเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าใครยังไม่อยากพลาด skin แบบฟรีๆอย่างนี้นะทุกคน ของฟรีๆใน ROV นะทุกคน สำหรับวันนี้พี่ไปแล้วนะ